โอ้โห แค่ชิ้นแรกก็ล่อเข้าไป หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท และยังมีในกล่องอีกเนี่ย จะราคากี่บาทกันนะ
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ไบค์มากับฟิโอนาด้วย สวัสดีเพื่อนๆกันเร็ว สวัสดีค่ะฟิโอนาเองค่ะ ทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย <laughs> วันนี้นะครับก็พี่ไบค์นะได้รับกล่องพัสดุ ใหญ่มาก นี่อ่ะอ่ะใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องพัสดุนะครับที่เพื่อนพี่ไบค์นะครับ ชื่อพี่แชมป์นะส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิด ก็คือว่าเดือนนี้พี่ไบค์เกิดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ยังยังไม่ถึงนะแต่ว่าเพื่อนพี่ไบค์ส่งมาเซอร์ไพรส์ก่อน ซึ่งพี่ไบค์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกัน แต่ก่อนหน้านั้นเราควรจะพาฟิโอน่าลงไปก่อน จะบอกก่อนเลยว่าพี่แชมป์นะครับกับพี่ไบค์เนี่ยรู้จักกันจากเรื่องเซเลอร์มูนนะครับเป็นแอดมินเพจเซเลอร์มูนไทยแลนด์แฟนคลับนะครับแล้วก็เคยนะครับทำคลิปลงในช่องนี้ด้วยนะครับจากคลิปภาคภาคสดเซเลอร์มูนภาคคนแสดงนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองลองไปหากดดูนะโหกล่องใหญ่มากๆเลยนะครับนี่พี่แชมป์นะอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวเราจะแกะดูกันเลยว่าข้างในเป็นอะไร จริงๆเราควรแกะจากด้านบนแต่พี่ไบค์จะแกะจากด้านล่าง ปุ๊บตื่นเต้นจังเลย แต่เมื่อกี้แอบเห็นเล็กๆแล้วว่ามันมีมีรูปเซเลอร์มูน <laughs> มีรูปแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับเซเลอร์มูนตื่นเต้น เอาแล้วนะเปิดแล้วนะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะมาก ดูสิ คือแบบ โอ้ my god เฮ้ย คือ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god จะบอกว่า ราคาของแต่ละ แต่ละกล่องไม่ใช่น้อยๆเลย ไม่ใช่น้อยๆเลย เดี๋ยวพี่ไบค์จะลองเปิดมาทีละอัน แล้วก็จะลองคำนวณราคาดูว่าของขวัญกล่องนี้มูลค่าราคาเท่าไหร่บ้าง โดยของขวัญชิ้นแรกนะครับ ก็คือเจ้าตัว Crystal Chain Rod นะฮะ อาจเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า คริสตัลเจนจิโรโต <laughs> มีทั้งสองสำเนียงเลยสำเนียงแบบคนไทย Crystal Change Rod นะฮะ ภาษาอังกฤษ Crystal Change Rod <laughs> ภาษาญี่ปุ่น Crystal Change Rod นะก็จะเป็นคาถาแปลงร่างนะครับ ของอัศวินรอบในก็คือของ Sailor Venus Sailor Jupiter นะครับ Sailor Mars แล้วก็ Sailor Mercury นะครับ นี่ตัวนี้มาจากอ่า Sailor Moon ของเล่นเซเลอร์มูนภาค Super S นะครับ นี่ตรงนี้ แกะออกมาเลยนะครับ คือในเรื่องเนี่ยเขาก็จะใช้คาถาตัวนี้ในการแปลงร่างหล่น ในการแปลงร่างนะครับ ก็จะมีตัวสร้อยคอเดี๋ยวแกะให้ดู ตัวสร้อยคอตัวนี้มาให้นะ สามารถสร้อยคอตัวนี้สามารถเก็บตัวชิปที่เขาเอามาให้เปลี่ยนสำหรับแปลงร่างเนี่ยได้นะครับ ถ้าน้องๆเคยดูในการ์ตูนเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะ เหมือนกับใช้ตัวนี้ก่อนก่อนที่ตัวคาถาจะมาใส่ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ เอาเอาเอา เอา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 อ๋อมันจะหมุนอยู่ข้างในได้ด้วย นี่นะครับ ก็คือเวลาเขาจะแปลงร่างใช่ไหมเขาจะมีไอไอไอลูกเนี้ยขึ้นมาก่อนอย่างเช่น อำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งจูปิเตอร์จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ และทีนี้ก็จะวิ่งขึ้นไป เสร็จปุ๊บคาถาก็จะมานะครับ แล้วแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเอาของจูปิเตอร์มาใส่ไว้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ มันจะลงมาใช่ไหมที่ลงมาเสียบ แต่ว่าข้างบนเนี่ยจากตัวเป็นเป็นปีกเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวดาวแบบนี้นะครับ อันนี้มีเสียงไหม ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ ไว้ค่อยรีวิวอีกทีเนาะ เนี่ยแต่โอ้โหเก๋มากเลยนะครับ อันนี้มีตัวตัวเปลี่ยนมาให้ครบด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยมีตัวชิปของ Sailor Mercury Sailor Mars Sailor Venus นะครับ แล้วก็ของ Sailor Jupiter อันนี้ มาเรามาดูราคากันดีกว่า โดยราคานะครับพี่ไบร์ทจะอิงจากเว็บ เว็บ eBay นะครับ ที่ต้องอิงจากอ่าจากเว็บนี้เพราะว่าของเล่นพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเก่า แล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้ว หาซื้อได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ก็ต้องมาดูพวกเว็บ Yahoo หรือว่าเว็บ eBay แบบนี้นะครับ แต่ว่าเว็บ Yahoo มันจะต้อง search เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งพี่ไบร์ทในเครื่องไม่มีพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ Sailor Moon Crystal Change ใช่ไหม เดี๋ยวนะพี่หาก่อน อ่า เจอแล้วนะครับ นี่ไง ใช่ไหมเอ่ย ใช่ อันเดียวกันเลยนะครับ นี่ โอ้โห มันเห็นไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ยู เอส นะครับ ก็เอาไปคูณ สามสิบห้า ตีไป สี่ร้อย แล้วกัน จริงๆ มันมีค่าส่งด้วยนะ แต่เราตีอ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขมาดูกัน ว่าราคาเท่าไหร่ นะฮะ ราคาเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูณ สามสิบห้า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ไปไหนแล้ว ชิ้นเมื่อกี้นี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ชิ้นที่หนึ่ง แพงจังเลยอะเอาล่ะมาดูชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ Moon Pizza Bike นะครับ หรือว่า Moon Pizza Bike รถส่งพิซซ่าเซเลอร์มูนนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น เซเลอร์มูนนะครับ นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้ไปส่งพิซซ่า อันนี้เป็นของเล่นมาจากภาค Super S เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตเดียวกันกับที่พี่ไบค์เคยรีวิวไป ที่เป็นร้านขายพิซซ่านั่นเองนะครับ อันนี้กล่องด้านหลังเป็นแบบนี้ อ่า มาเปิดดูกันเลย เฮ้ย ในนี้ไม่ได้มีแค่รถส่งพิซซ่า มีอันนี้ด้วย อ่ะแต่ไว้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นรถส่งพิซซ่านะครับ แบบนี้ นี่ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู นี่นะครับ เป็นรถส่งพิซซ่า อ้าว ตัวหลังคามันอยู่ไหนล่ะ อ้าว ตัวหลังคาอยู่ในกล่อง อุ๊ย อ่า อันนี้คือตัวหลังคานะครับ พี่ใส่กลับเข้าไปนะ อันนี้นะครับจะเป็น ตัวรถเฉยๆนะครับ ส่วนตัวตุ๊กตาเนี่ย เราก็สามารถใช้ตุ๊กตาที่เรามีอยู่นะครับ มาเล่นในเซตได้นะครับ มาดูราคาตัวนี้กัน ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้พี่ไบค์ไม่เจอในเว็บ eBay นะครับ แต่ว่าพี่ไบค์มาเจอในเว็บ Amazon นะครับ ในเว็บ Amazon ซึ่งเป็นเว็บของอเมริกาเหมือนกัน ตัวนี้ราคา เห็นไหมอะ เห็นราคาไหม แปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ นี่ แปดสิบเอ็ดจุดสามสี่ เหรียญ มาดูกันว่า แปดสิบเอ็ดจุดสามสี่ เหรียญราคาเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ด จุด สามสี่ คูณ สามสิบห้า สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ อาตีไป สองพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะ เมื่อกี้ อ่า บวก สองพันแปดร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้นะครับ ไปแล้ว หนึ่งหมื่น หกพันแปดร้อยสิบห้า บาท นะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เมื่อกี้นี้มีชิ้นนี้ จะบอกว่า ฉีกเลย ชิ้นนี้หายากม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 ากนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับจอกเพกาซัสที่แบบว่าอุซงิน้อยเขาไว้ใช้คุยกันกับกับเพกาซัสนะครับ มันหายากมากๆจริงๆนะคะตัวนี้เป็นของภาค Super S เหมือนกันนะครับนี่จอกเพกาซัส น่ารักมากสวยมากนะครับ นี่ ข้างในจริงๆมันจะมีตัวเพกาซัสยืนอยู่บนนี้แล้วก็เป็นอัศวินเซเลอร์ยืนอยู่ข้างบนนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันมันเป็นมือสองนะของมันเลยไม่ครบแต่ว่าก็หายากอยู่ดีนะครับ โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะคือชิ้นนี้พี่อยากได้มานานมากๆแล้วนะครับแล้วมันก็แพงก็เลยยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เจอแล้วนะครับนี่ใช่ไหมใช่เลยชิ้นนี้นะครับอันนี้ไม่มีอันนี้มีไหม อ๋ออันนี้มีมีมีตัวเซเลอร์มูนให้ด้วยนะครับนี่ นี่ตัวเซเลอร์มูนก็จะเป็นประมาณนี้ราคาให้ดูราคาให้ดูราคา ให้ดูราคาแล้วจะตกใจ เห็นไหม นี่ สี่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะไปดูกัน สี่หมื่น บวกนะฮะสี่หมื่นเท่าไหร่นะหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตอนนี้หกพันสองโอ้ my god ยังไม่หมดยังเหลืออีก ยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง มาดูกันเลยนะครับอุ้ย ตัวนี้เป็นร้านขายไอศกรีมใช่หรือเปล่านี่ไอศกรีม ปาลา ปาลาคือว่าแปลว่าอะไรไม่รู้นะฮะพาลา ปาลาปาลาไม่รู้เหมือนกันคงเป็นร้านอะร้านขายไอศกรีมนะครับโอ้โห นี่มาดูกันนะครับก็จะเป็นร้านขายไอศกรีมแบบนี้จริงๆพี่ไบค์เคยมีตัวนี้แล้วแหละแต่ว่ามันเหลืองแล้วมันก็กรอบ แล้วมันก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับนี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้มาจากภาค Super S เหมือนกันอุ้ยของขวัญภาคของขวัญกล่องนี้ทำไมมีแต่ของภาค Super S เนี่ยเอามาเปิดดูกันเลยดีกว่าอันนี้ติดสกอตเทปไปด้วยนะ เป็นอะไร ตืด ตืด อุ้ยกล่องขาดเลย ตกใจอีกแล้ว นี่ในกล่องมีอะไรเนี่ย สองชิ้นนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> อันนี้คืออ๋ออันนี้คือเซต เซตร้านไอศกรีมนะครับอันนี้คือเซตร้านไอศกรีม นี่มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่เซตร้านไอศกรีมเจอแล้วนะครับน่าตัวนี้ ใช่ไหมเอ่ยใช่นะตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาท หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนะครับอ่ะบวกไป อีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาท อ่ะ มาดูกันอีกสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะสองชิ้นสุดท้ายนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวพร้อมกันเลยแล้วเดี๋ยวหาราคาทีเดียวนะครับ ฉีกก่อน ปึ๊บ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับคือเขาเรียกว่า Star Locket นะครับ หรือว่ากล่องเพลงที่เซเลอร์เอ้ยที่หน้ากากทักซิโดให้เซเลอร์มูนไว้ใช่ไหมครับ นี่ของเซเลอร์มูนภาคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกล่องเพลงแบบนี้นะ ตอนนี้มีกาชาปองที่ทำเลียนแบบแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไขลานอยู่ด้านหลัง โอ้ยยังเล่นได้ด้วย ถ้าเราลองปิด ก็ยังได้ยิน <laughs> ไม่ได้เกี่ยวสรุป โอ้โห โอ้โห เพลงแบบเศร้ามากเลย ถ้าเกิดน้องๆดูแบบซีนนี้ในเรื่องนะเศร้ามาก ตอนที่แบบว่าหน้ากากทักซิโดเขากำลังจะเอาดาบฟันเซเลอร์มูนนะแล้วเซเลอร์มูนก็เปิดกล่องเพลงนี้ขึ้นมานะ อ่ะ และอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเซเลอร์วี Compact นะครับ ก็คือเครื่องแปลงร่างแล้วก็อาวุธของเซเลอร์วีนั่นเอง ไม่ใช่เครื่องแปลงร่างสิ เป็น เป็นอาวุธของเซเลอร์วีนะครับ เปิดได้ด้วยนะ ลองเปิดให้ดู อ่า นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นกระจกแปลงร่างแบบนี้นะ นี่ สวยนะ อันนี้ก็สวยนะครับ นี่ เคสเซนบูมมาแลนแล้วก็โยนไป <laughs> พังแน่นอนนะครับ ตัวนี้โห ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สวยมากเหมือนกันนะ ว้าว อ่ะ มาดูราคากัน นะครับ มาดูราคากัน อ่ะ เจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ใช่ไหม ใช่เลย ตัวนี้ นี่ ราคา สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ไปบวกกัน บวก สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แปดหมื่นหกแล้ว อ้า <laughs> อ่ะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย เซเลอร์วี Compact หาแป๊บหนึ่ง เจอแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด บาท อ่ะ ไปบวกกันอันสุดท้าย หนึ่งพัน ว้าย ผิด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 
กลับยังไงอะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ว้ายเมื่อกี้มันเท่าไหร่อะ ย้อนกลับยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค โชคดีว่าย้อนได้
แปดหกศูนย์สี่สี่ บวก แปดหกศูนย์สี่สี่ ทั้งหมดนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้า บาท โอ้ โอ้โห ราคาสุดยอดมากๆเลยนะครับน้องๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนพี่ไบค์อาจจะซื้อมาไม่ได้ราคานี้ก็ได้ เพราะว่าเพื่อนไบค์เนี่ยซื้อมานานแล้วนะ อาจจะซื้อตั้งแต่สมัยก่อนเวลาออก ราคาชิ้นหนึ่งมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยระยะเวลานะครับกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ความหายากของมันนะครับทำให้ราคาของของเล่นเซเลอร์มูนเนี่ยขึ้นไปแพงมากๆบางชิ้นเนี่ย สี่หมื่น กว่าบาทเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่ไบค์มากๆเลยที่น่ารักนะส่งของเล่นเซเลอร์มูนเยอะมากๆมาให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่ไบค์นะครับ นี่ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้คงจะมาโชว์กันแค่นี้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า ไว้พี่ไบค์จะเอาของเล่นแต่ละชิ้นมารีวิวกันให้ดู ใครอยากดูชิ้นไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย อำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งเมอร์คิวรีจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
อย่าชนขาใหม่ อ่ะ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 อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมานั่งเลย